สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้องเอ๋นำเสื้อสวยๆมาอัปเดตให้ชมค่ะ อก 50 บวกนะคะ เป็นสินค้ามือสองที่ซักและทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ราคาตัวละ 69 บาทเท่านั้น 4 ตัวขึ้นไปส่งฟรีค่ะ 4 ตัวราคาจะอยู่ที่ 276 บาทนะคะ ตัวที่ 1 นะคะ สีเขียวสวยสดอก 58 นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตหลายวัน เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วน้องเอ๋ไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่ได้ทำงานเยอะ ขอโทษขออภัยพี่ๆนะคะ ตอนนี้ร่างกายเริ่มกลับมาแข็งแรงดีแล้วก็จะอัปเดตให้นะคะสำหรับพี่ๆที่ท่านที่รอน้องเอ๋ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะอ่ะตัวที่ 1 ค่ะอก 58 ชอบตัวไหนแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย คือตัวนี้อก 40 บวกก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อที่ไม่ได้เน้นเข้ารูปนะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ สีสวยสดจังเลยค่ะ แขนกุดอก 50 คลิปนี้รวมอก 50 นะคะ 50 บวกนะคะ แขนกุดอก 50 ผ้าชีฟองใส่สวยใส่พริ้วใส่สบาย เอาไว้ใส่หน้าลงหน้าร้อนส่งกรการอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ว้าว สวยจังเลย 100% โพลีเอสเตอร์นะคะ สวยมากเลยค่ะ สีเหลือง สวยสดและใหม่มาก สวยสดและใหม่มาก แล้วราคา 69 บาทนะคะ 4 ตัวส่งฟรีเลยค่ะ นะพี่ๆนะ ซักแล้วตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็คือซักแล้วทำความสะอาดแล้วอบแล้วด้วย ตัวต่อไป 56 สวยมาก 56 สวยมากค่ะ เป็นผ้าแบบ นุ่มๆเย็นๆลื่นๆนะคะ ลายสวยมากเลยค่ะ สาวอวบเชิญทางนี้ ท่านไหนขี้หงุดหงิดขี้โวยวายขี้โมโหขี้รำคาญ มาเอาเสื้อในคลิปนี้ไปใส่ราคาเบาๆนะคะ นี่ 56 ผ้าสวย ลายสวยเป็นแขนยาว แขนยาวเนี่ยไม่ได้แปลว่าร้อนนะ คือถ้าหน้าร้อนบ้านเราใส่เนื้อผ้าประมาณนี้กันแดดค่ะ ลายงูเหลือม สวย มากอก 50 สีม่วงพาสเทล ลายงูเหลือมค่ะ พี่ๆค่ะดูสวยแล้วก็ทรงพลังมาก จีบด้านหน้าด้านหน้าเก็บนะคะหน้าสั้นหลังยาวนะคะ สาวอวบเชิญทางนี้ค่ะ ช่วงนี้ร่างกายเริ่มฟิตแล้วค่ะ มาอัปเดตให้ตามปกตินะคะ ต่อไป อก 54 อก 54 ดูผ้าดูแขนนะคะ เป็นผ้านุ่มเด้ง เป็นผ้านุ่มเด้ง สาวอวบไม่ควรพลาดเลย และดูสีใกล้ๆนะคะ ดูทรงดูสีเนื้อผ้าดีมาก ยิ่งเป็นเสื้อผ้าสาวอวบอะค่ะ ราคาเขาใช้เนื้อผ้าเยอะราคาจะแพงนะคะ ตัวหนึ่งแบบถูกๆเลยก็ 400-500ค่ะ แต่เนี้ย69 บาท ถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย เราไม่ต้องซื้อแพงนะ เอ๊ะ ตัวนี้รีวิวไปแล้วป่ะคะ อ๋อ คนละตัว ตัวเมื่อกี้เป็นซิปหน้าใช่ไหม สีเหลืองนะคะ สีเหลืองข้างหน้าเป็นไข่มุกสวยๆ แขนกุดอก 52 ค่ะ สีสวยสด ใส่สวยสบาย หน้าร้อนผ่อนคลาย อารมณ์ดี เสื้อสวย เสื้อใหม่นะคะ แม่ค้าใจดีด้วยเรื่องของเรื่อง 69 บาทเท่านั้นนะคะ 4 ตัวขึ้นไปส่งฟรีเลย อยู่ที่ 276 บาท แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปผ้าลื่นๆนะคะ อก 58 นะคะ ลวดลายเขาสวยนะ ลวดลายเขาสวยนะ กราฟิกนะคะ ข้างหน้าข้างหลัง นี่ค่ะ น่ารักนะคะ โอ้โห ไม่อยากวางเลยผ้าเขานุ่มเด้งดีจัง ผ้าเขานุ่มเด้งลวดลายเขาสวยจังเลยค่ะ 69 บาทเท่านั้น ใส่เดี่ยวเสียวหลุด อก 50 มีระบาย คือสาวอวบก็เซ็กซี่ได้ ตัวนี้ใส่เป็นทับใน ใส่กับกางเกงกระโปรงได้หมด จะใส่กับเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ใส่กับเสื้อคลุมก็สวยค่ะ อ่ะ พี่ๆขาชอบตัวไหนก็บอกนะคะ ด้านหลังมีสม็อกให้ด้วยนะคะ สีฟ้าใสเดี่ยวสำหรับสาวดีใส่เดี่ยวสำหรับสาวอวบนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ ตัว ต่อไป ตัวนี้อก 56 อารมณ์คล้ายๆกับผ้าแพรเลยค่ะ ลื่นๆเงาๆนะคะ ผ้าแพรผ้าไหมอะไรไปอย่างนั้น แขนสีสันนะคะ เป็นสีชมพูแบบโอโรสนะคะ แต่ตัวผ้ามีความเงาก็มีความสวยนะคะ มีความสวยในแบบของแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบใครแบบมันอ่ะ เพราะมีแค่แบบละตัวแค่นั้นแหละ อุ๊ย ใส่ออกมาแล้วสวยนะคะ ตัวเนี้ย อกได้ 56 นะคะ นี่ค่ะ ไม่อยากวางเลยค่ะ สวยจัง <laughs> สวยจัง ต่อไปนะคะ เป็นเสื้อคลุมสีเขียว เป็นเขียวมิ้นท์น่ะ อารมณ์แบบสดใสอ่ะ สดใสน่ารัก เสื้อคลุมอ่ะใส่สวยนะคะ คือบ้านเราอ่ะ บางทีร้อน บางทีอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องหนามากอะไรมาก ใช่ไหมคะ ใส่แบบ เนี่ย ขนาดหนูตัวเล็กหนูยังใส่สวยเลย อุ้ยหนูตัวเล็ก พูดเต็มปากเต็มคำหนูตัวเล็ก <laughs> น้องเอ๋น่ะ อก 32 ยังใส่สวยเลย พี่ๆตัวนี้ดูดิ นะคะ ถามว่าเสื้อตัวนี้อกรับได้ถึงเท่าไหร่ อกรับได้ถึง 50 อกรับได้ถึง 50 นะคะ ตั้งแต่ 32 ถึง 50 ใส่สวยเลยค่ะนะคะ นี่ถ้าจริงๆ ถ้า 50 บวกจะใส่ก็ได้นะเนี่ย ตัวเนี้ยดูแล้วคือเขาเป็นเสื้อคลุมสีสวยๆอะค่ะ ตัวนี้สวยมาก ชีฟอง อก 56 ลายดอกค่ะ อก 56 ลายดอกเล็ก ค่อนข้างจะดูคุณนายมากนะคะ ตัวนี้ คือถ้าซื้อใหม่ต้องมี 700-800 ค่ะ เนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้าดีมาก แล้วตรงแขนมีระบายระบายนะคะ แล้วก็จ้ำที่ข้อมืออย่างเงี้ย สวยมากเลยค่ะ สีก็สวย เป็นดอกเล็ก สงกรานต์ต้องมาแล้วแหละ มาค่ะ มาเอาไปใส่ 69 บาท ซักแล้ว ทำความสะอาดแล้วอบให้ด้วยนะคะ ต่อไปสีดำนะคะ ตัวนี้อก 50 นะคะ อุ้ย ขออภัยค่ะ เป็นคอกว้างนะคะ แต่ถ้าสาวอวบอ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ยังไงคนอวบใส่อ่ะมันก็จะเต็มนะคะ มันก็จะตึง แต่ไม้แขวนของหนูอ่ะมันก็จะจำกัดถึงนี้นิดนึงนะอ่ะอก 50 ค่ะ อก 50 นะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าดีมาก ตัวนี้เนื้อผ้าดีมากเลย สีดำก็เป็นสีที่ใส่ได้ตลอดเหมือนกันนะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ อก 50 อก 50 นะคะ ที่คอตกแต่งด้วยลูกไม้ ไม่ใช่ลูกไม้เป็นเขาเรียกอะไรระบาย แล้วก็มี glitter นะคะ ประดับพงประดับเพชร ตัวเนื้อผ้าเป็นแบบเป็นลูกไม้เป็นฉลุเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อกได้ 50 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 50 นะคะ ที่แค่ที่ชายด้านล่างก็จะเป็นแบบตัดด้วยสีดำนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ สวยมากค่ะ ต่อไปนะคะ สีดำล้วนอก 56 ดำล้วนอก 56 ค่อนข้างแบบเรียบหรูดูดีเนื้อผ้าดีมาก สีพวกนี้ใส่แล้วเป็นนางพญาใส่แล้วเป็น ภรรยาเจ้าของบ่อน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบสวยสไตล์สาวอาหรับนะคะ พี่ๆขาแบบแขนยาวอะไรอย่างเงี้ย จะใส่กับกระโปรงหรือกางเกงก็สวยนะคะ ตัวเนื้อผ้าคือดีมากเลย สวยสดใหม่เลยค่ะ ตัวนี้ใหม่มาก ต่อไปอก 52 นะคะ ข้างหนึ่งเป็นคือมีสายเดี่ยว แล้วก็มีแขน ไม่โป๊แค่เซ็กซี่น่ารักน่ารัก แล้วก็ข้อความ love โอ้ อก 52 ค่ะ มีแขนสองข้างนะคะ แต่ว่าจะปาดไหล่นิดนึง แล้วก็มีสายเดี่ยวให้ด้วยนะคะ สวยน่ารักมากเลย อกตั้งแต่ 48 50 52 เนี่ย ใส่สวยแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ๆใส่มาอย่างเงี้ย ใส่เป็น oversize ก็ได้นะ ตัวต่อไปนะคะ อก 56 ตัวต่อไปอก 56 ค่ะ เป็นเสื้อคลุม เสื้อคลุมตัวนี้อก 56 แต่ สาวๆ30บวกอย่างน้องเอ๋อะ ก็ใส่สวย เสื้อตัวนี้สาวๆทุกไซส์ใส่สวยแน่นอน เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นงานที่ใส่แบบไม่เน้นเข้ารูป เนื้อผ้าดีดูแพง อย่างน้องเอ๋เนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆ พี่ๆขาน้องเอ๋แนะนำนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆ เราไม่ต้องซื้อแพง เชื่อหนูแล้วเราเอาตังไปทำอย่างอื่นได้ ตัวนี้รับได้ถึง56เลยนะคะ สวยจริงค่ะ เสื้อคลุม เสื้อคลุม อ่ะ ต่อไป อก60อก60น่ารักจัง เป็นผ้าร่อง เป็นชมพูกะปินะคะ เป็นผ้าร่อง ดูคุณหญิงคุณนายนะคะ ตัวนี้เวลาอารมณ์ใส่ออกมาแล้วก็แบบคุณหญิงคุณนายมากเลยค่ะ สวยนะคะ อ่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะ ผ้าร่องสวยนะ ดู นี่ นี่ ต่อไปค่ะ อก54อก54เป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุมสวยๆเลยค่ะ เนื้อผ้า โอ้โห แบบดูแพงมากเลย พี่ๆค่ะ ตัวเนื้อผ้าคือผ้าดีมากอะอก54นะคะ ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ ใส่แขนยาวชอบขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กบงบิ๊กไบค์ฮาลงฮาเล่จะขับสปอร์ต BM อะไรก็ว่ากันไปนะคะ มันใส่ได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ตัวนี้สำหรับคนชอบความเท่ ลายสวยมาก ลายสวยมาก อก56ค่ะ อก56ค่ะ ลายสวยมากค่ะ สุดยอดมากค่ะ จริง พูดจากใจเลยอะ ลายสวยสุดยอดมากค่ะ ตัวเนี้ย เอ้ย สงกรานต์นะ ผ้าดีด้วยนะ โอ้ เสื้อสาวอวบนะพี่ๆ ราคานี้คือถูกมากจริงๆนะคะ สวยจัง สีสันสวยใส่กับกางเกงแบบไหนก็สวยค่ะ ต่อไปนะคะ อกตัวนี้นะคะ ตั้งแต่อก50อก40ถึง60ใส่สวยค่ะ แต่ถ้าวัดคือเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อแบบ โชว์ผ้าทิ้งๆอ่ะ ถ้าให้วัดจริงๆอ่ะ อก70ก็ใส่ได้ อก70ก็ใส่ได้ แต่ถามว่าคนที่จะใส่เสื้อตัวนี้สวยตั้งแต่ อก40บวกใส่สวยเลย ตั้งแต่อก40บวกใส่สวยเลย เพราะว่าอารมณ์ของเขาก็คือใส่แบบหลวมๆทิ้งๆแบบที่ดาราชอบใส่กันน่ะ พี่ๆดูนะอ่ะ40ถึง60หนูแนะนำให้เอาตัวนี้นะคะถามว่าตัวนี้รับได้ถึงเท่าไหร่ รับได้ถึง70ค่ะ รับได้ถึง70แต่ตัวเนื้อผ้าจะคือเป็นงาน oversize เน้นโชว์ผ้านั่นเอง ต่อไปอก56 56ค่ะตัวนี้ ปัดไหล่นิดนึงนะคะ ปัดไหล่นิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ความเซ็กซี่นะคะ แขนประมาณศอกนะคะ แขนประมาณศอกค่ะ สวยค่ะ นี่นะ ชอบตัวไหนก็แคปภาพมาหาน้องเอ๋เลยนะคะ69 บาทถูกมากนะคะ แล้วก็ ซักมาแล้วอย่างดี ต่อไป อก58ค่ะ อก58น้องเลมอน พื้นน้ำเงินนะคะ ลายสีเหลืองเลมอน สวยสดใสน่ารักออกแนวเสื้อยืดนะคะ พี่ๆค่ะก็เน้นใส่สวยสบายน่ารักน่ารัก ใครขี้งุนหงิดขี้ไวๆมาเอาคลิปนี้ไปใส่นะคะเนื้อผ้าดีทุกตัวเลยค่ะ ใส่อารมณ์แบบใส่สวยใส่สบายนะคะ ใส่อยู่บ้านใส่ออกไปซื้อของอะไรอย่างนี้ ต่อไป นี่เหรอ คือเสียไม่เห็นหรอ อก56ค่ะ ตัวนี้50ถึง56 เขียวตัดน้ำเงินดูเนื้อผ้าใกล้ๆ ด้านหน้ามีเชือกผูกเก๋ๆนะคะ สวยและสดใหม่ผ้านุ่มเด้งมากเลย 69 บาทเท่านั้นนะคะ ชอบตัวไหนแคปมานะ แคปภาพมานะคะ อัปเดตอก 50 บวกให้ จริงๆ งานเสื้อขายดีทุกตัวเลยค่ะ ที่ร้านไม่ว่าจะเป็นอก 30 บวก 40 บวก 50 บวก เสื้อขาวเสื้อยืดนะคะ พอดีอาทิตย์ที่แล้วไม่ค่อยสบายเลย ไม่ค่อยได้อัปเดตนะ พี่ๆนะขออภัยนะคะ มาแล้วเริ่มฟิตแล้ว ทีนี้พอน้องเอ๋ก็จะทำงานนิดนึงก็คืออัปเดตแต่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอร่างกายเริ่มดีแล้วก็จะอัปเดตเสื้อผ้าให้ด้วยนะ อก 56 เป็นเสื้อกล้ามสีดำ ผ้าดีมากสวยสดใหม่มากโพลีเอสเตอร์ 95% สเปนเด็ก 5% นะคะ ผ้าดีมากค่ะ ผ้าดีมากนุ่มเด้งมากใหม่เอี่ยม ต่อไป อก 56 ค่ะ เป็นสีน้ำเงิน แขนกุดมาใครต้องการเสื้อใส่สวยใส่สบายนะคะพี่ๆค่ะคือคนพอคนที่แบบสาวอวบหน่อยบางครั้งบางทีอะ เน้นสบายมาก่อนเลยนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่แค่สบายแต่มันสวยด้วยนะคะ สวยด้วยสบายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะอก 56 ค่ะ อก 56 ค่ะ ลายสวยมาก สีสันสวยมากค่ะ สดใหม่มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาอยากได้ก็ทักมาหาน้องเอ๋เลยนะ นะคะพี่ๆค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ว่าไงคะเสียได้ยัง ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปอก 52ตัวนี้เป็นผ้านุ่มเด้งนะคะเฉียงเฉียงใส่ออกงานได้ ออกแนวคุณหญิงคุณนายนะคะ อก 52 นะคะ ตัวนี้ผ้าใหม่มากนะคะ ผ้าใหม่มาก ไม่อยากจะเชื่อนะคะ ท่านไหนสาวอวบนะมาเอาไปใส่รับรองคุ้ม ต่อไปเป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุมอก 54 เสื้อคลุมอก 54 นะคะพี่ๆ โอ้โห พี่ๆขา ตัวนี้คือตั้งแต่อกเท่าน้องเอ๋เลยอะอก 32 จนถึง 54 ใส่สวยค่ะ ตัวนี้เอาไว้พี่ๆเอาไว้ ไป อะไร เล่นนงเล่นน้ำใส่คลุมได้เลยเนาะ ต่อไปอก 52 ผ้ากำมะหยี่เสื้อคลุมสวยๆเลยค่ะ ผ้ากำมะหยี่นะ เสื้อคลุมนะคะ สวยมากเลย สวยมากๆใหม่มากๆด้วย 69 บาทอย่างคุ้มเลยอะนี่ค่ะ นี่เสื้อคลุมขนกันเข้ามา อก 50 ค่ะกำมะหยี่ อก50กำมะหยี่ สีเทา ฮารุฮารามาก จริงๆ หรูหรามาก ใส่แบบนี้ จะใส่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ดาราชอบใส่ แต่ไม่ไหว ไม่ไหว พี่ชอบใส่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย น้องเอ๋ก็ยังใส่ได้เลยนะคะ รับได้ถึง 54 นะคะ ตัวต่อไปนี่ก็เป็นเสื้อคลุมลายดอก ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่อกเท่าน้องเอ๋เนี่ย จนถึงอก 60 ใส่สวยค่ะ พี่ๆขาสวยเลิศเวอร์เนื้อผ้าอย่างแพงอะเนื้อผ้าคืออย่างแพงอะใส่กันแดดนะคะ แล้วก็เข้าหน้าหนาว สมมุติว่า ช่วงหน้าหนาวบ้านเราไม่ได้หนาวมาก เราเอาประมาณนี้ก็พอนะคะ ติดตู้ไว้ ตัวนี้สวยค่ะ สีแบบ น่ารักใหม่ด้วยดูนี่นะคะ ตัวต่อไปค่ะ อก 64 ตัวนี้นะคะ อกรับได้ถึง 64 เลย อวบมาเลยค่ะ สาวสาวสาวอวบนะคะ มาคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใส่สวยใส่สบาย แล้วงานใหม่แล้วราคาเบา 69 บาททุกตัวนะคะ ชอบตัวไหนแคปภาพมานะคะ ว้าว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  สุดยอดมาก มาเดี๋ยวจะจับเอง ตัวต่อไป อกรับได้ถึง 60 แต่ถามว่าอกเท่าน้องเอ๋ก็ใส่สวย อย่างเงี้ยพี่เห็นไหม อกเล็ก อก 32 อย่างน้องเอ๋เนี่ยใส่ก็ใส่สวย เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับเสื้อคลุมพี่ๆขาสาวๆทุกไซส์ใส่สวยหมดแหละนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวลูกไม้สีดำด้านล่างแบบมีแบบตกแต่งแบบคู่ห้อยนะคะ สวยค่ะ ต่อไป อก 50 แขนประมาณเลยศอกนะคะ แล้วก็ที่คอก็ ตกแต่งด้วยผ้าแบบใช้ผ้าเยอะให้มันพริ้วนะคะ แล้วก็รีวิวตาม เนื้อผ้า <laughs> ตามเนื้องาน สวยๆเก๋ๆค่ะ ชอบตัวไหนทักมานะคะ ตัวต่อไป อก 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 อยู่ไหนคะเสีย
อกหาย
อกหาย เสียวัดให้ก่อนสิ ปีกผีเสื้อสวยมากเลยค่ะ สีสวยมากเลย
เอากันสดๆไปเลย
เอาสดๆนี่แหละ
56ครับ
56 ค่ะ 56 ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ พี่ๆค่ะ คือเป็นงานที่ไม่ได้เน้นเข้ารูป เพราะฉะนั้นอกตั้งแต่เท่าน้องเอ๋อะค่ะ เขาก็จะใส่แบบนี้ได้ ก็คือเป็นงานแบบ เป็นแบบใส่เสื้อปล่อยๆ ชิวๆอย่างนี้เนาะ นึกออกเนาะ ต่อไปอก 50 ตัวนี้อก 50 นะคะ เอ้า ชอบตัวไหนทักมานะพี่ๆนะ มีแต่สวยๆ ผ้าดีๆ ผ้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาก็ 69 บาทนะคะ ไม่ได้ขึ้นราคาเลยขอแค่จากปรับจาก 3 ตัวปรับเป็น 4 ตัวแค่นั้นเองนะคะพี่ๆค่ะ ผ้าเราคัดมาให้อย่างดี อก 50 ค่ะ เก๋มาก แขนคอใหม่เอี่ยม ใส่อวดใส่โชว์ใส่ออกงานได้เลยค่ะ ตัวนี้สวยมากค่ะ อก 50 นะคะ ว้าว ตัวนี้คือ ตัวนี้ค่ะ ตั้งแต่ 50 ถึง 70 ใส่สวยอะไม่ใช่ 40 ค่ะ อกตั้งแต่ 40 ตั้งแต่ 40 ถึง 70 ใส่สวยเลย ตัวนี้ค่ะ สวยมากใหม่มากด้วย ลายเหมือนปะการังนะคะ 40 ถึง 70 ใส่สวยค่ะ ตัวนี้ 40 ถึง 70 นะคะ ก็คือเป็นชุดที่ไม่ได้เน้นเข้ารูป ไม่ขอเป็นชุดที่ไม่ได้เน้นเข้ารูปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือคนตัวเล็กก็ใส่สวย ส่วนตัวที่น้องเอ๋ใส่อยู่นี่ก็นะแคปมาได้นะคะมีแต่สวยๆทั้งนั้น อารมณ์จะใส่แบบ ไม่เอาแขนไว้ข้างในก็ได้นะต่อไปอก 50 เสื้อกล้ามนะคะ หาเสื้อกล้ามสวยๆใส่ก็ทักมาได้เลย เอาละค่ะพี่ๆน้องเอ๋ก็จะอัปเดตอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวน้องเอ๋จะอัปเดตให้ชมบ่อยๆนะคะ ถ้าร่างกายแข็งแรงดีก็จะ ทำงานรับใช้พี่ๆตามปกติ ช่วงไหนไม่สบายล่าช้าไปขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ